เมื่อกี้พี่กิ๊กมีพูดถึง CPALL ใช่ไหมครับ CPALL เนี่ยเป็น หุ้นกู้ที่ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ CPALL ก็คือ 7-Eleven นะฮะทุกคนคุ้นเคยกับเขาดีอยู่แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยพี่กิ๊ก CPALL เขาก็จะมีการออกหุ้นกู้ตลาดแรกเช่นเดียวกัน
อืม
เราถามว่าอ้าวแล้วตลาดแรกกับตลาดรองอ้าวแล้วเอาอะไรดีล่ะเลือกอะไรดีนะครับก็วันนี้เรามาเปรียบเทียบให้ดูตลาดแรกนะฮะถ้าใครจองไม่ทันนะครับก็ CPALL ก็เป็นอีกหุ้นกู้ตัวหนึ่งที่ฮอตฮิตนะครับเขาออกรอบนี้มานะ4ชุดชุด1เนี่ย4ปีดอกเบี้ย 3.05% ชุด2 5ปีดอกเบี้ย 3.2% ชุด3 8ปี 3.55 ชุด40ปี 3.75% เสนอขายนักลงทุนทั่วไปนะฮะจองซื้อก็สัปดาห์หน้าครับวันที่19ถึง21สิงหาคมนะครับอันนี้ตลาดแรกแน่นอนผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็มีคนจองไปเยอะและไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะพอดีทาง Finnomena ไม่ได้ขายนะครับตัว CPALL นะฮะแต่ถ้าสำหรับใครที่จองไม่ทันนะครับตลาดแรกจองไม่ทันนะฮะเราก็มีทางเลือกให้ครับตลาดรองยังมีครับก็อย่างที่พี่กิ๊กแจ้งสักครู่เลยนะครับก็เป็นตัวตลาดรองที่อายุคงเหลืออยู่ 6.8 ปีนะครับผลตอบแทนเนี่ย 3.2% ต่อปีจริงๆใกล้เคียงฮะใกล้เคียงกับตลาดแรกเลยนะครับตลาดแรกเนี่ย5ปี
อืม
3.2 ใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณ 6.8 ปี 3.2 นะครับถ้า8ปีเขาก็เป็น 3.55 แล้วนะครับเสนอขายนักลงทุนทั่วไปเหมือนกันนะครับPublic Offering เนาะก็นักลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับแล้วก็เรามีของอยู่นะตอนนี้แต่ของเราไม่เยอะเหมือนกันนะ10ล้านนะครับก็ถ้าใครสนใจนะก็รีบติดต่อนะครับที่ปรึกษาการลงทุนนะครับก็สามารถจองหุ้นกู้ตลาดรอง CPALL กับเราได้นะครับก็ถ้ามั่นใจในตัวธุรกิจนะครับเรามารีวิวกันเร็วๆนิดนึงครับพี่กิ๊ก CPALL ฮะ
ครับผม
ก็ไม่ต้องพูดเยอะครับท่านน่าจะพอรู้จักกันอย่างดีนะฮะ CPALL ก็ประกอบธุรกิจร้านค้าสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้า 7-Eleven นะฮะก็ใช้ชื่อย่อในตลาดว่า CPALL เนาะก็โครงสร้างธุรกิจฮะก็ส่วนใหญ่ก็เป็น 7 แหละฮะเป็นธุรกิจหลักนะครับรายได้รวมทั้งปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 900,000 กว่าล้านนะฮะกำไรสุทธิอีกประมาณเกือบๆ 20,000 ล้านครึ่งหนึ่งของรายได้ก็คือมาจากทางร้านสะดวกซื้อแหละนะฮะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นธุรกิจค้าส่งค้าปลีก โครงสร้างผู้ถือหุ้นก็ส่วนใหญ่ผู้ถือหุ้นใหญ่สุดก็คือ CP Group นะครับ CP Group ก็คือครอบครัวของเจียรวนนท์นะครับแล้วก็มีรายใหญ่อื่นๆอีกประมาณ 30% แล้วก็นอกนั้นก็เป็นนักลงทุนรายย่อยอื่นๆนะครับอีก 35% นะครับก็อันดับเครดิต AA ลบนะครับก็น่าจะไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับสถานะหรือความสามารถในการชำระหนี้ของ CPALL นะครับเพราะว่าเครดิตเรตติ้งค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะไปดู 5F2M กันบ้างนะครับ CPALL เนี่ยถ้าไปดู Fundamental เนาะอัตราส่วน Financial Ratio เมื่อเทียบกับธุรกิจใกล้เคียงกันนะครับ CP Axtra คือ Makro นะครับ Makro เดิมทุกท่านอาจจะเคยคุ้นชื่อ Makro มากกว่านะเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น CP Axtra นะครับ CRC ครับ Central Retail นะครับ BJC นะครับอันนี้ Big C เนาะของทางคุณเจริญนะครับก็ Current Ratio เนี่ยของ CPALL นะบรรทัดสีชมพูเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ระดับใกล้เคียงกับ Industry นะไม่ได้มากไม่ได้น้อยถึงแม้ว่าเรามองว่า 0.6 มันจะปกติมันควรจะเป็นเกิน 1 เท่าสำหรับ current ratio แต่ว่าสำหรับธุรกิจประเภทนี้นะถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับค่าเฉลี่ยก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนครับระดับหนี้เขาเยอะไหมนะฮะ CPALL อยู่ที่ 2 เท่านะครับ DE ratio 2 เท่าก็อยู่ระดับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยเพียงเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าระดับหนี้เขาไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับความสามารถในการทำกำไรของ CPALL เป็นยังไงนะครับไตรมาสแรกแล้วก็ปีที่แล้วเอาไตรมาสแรกก่อนของปีที่แล้วเนี่ย 3% นะครับ Profit Margin ก็ถือว่าดีกว่าค่าเฉลี่ย นะครับในขณะที่ปีก่อนๆเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆ 2% นะครับก็ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย Interest Coverage Ratio ครับความสามารถในการชำระดอกเบี้ยของ CPALL อยู่ที่ 3.3 เท่านะครับก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยนะฮะถือว่าดีนะครับแล้วสุดท้ายฮะกระแสเงินสดจากการดำเนินงานครับ CPALL ก็มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับปีที่แล้วทั้งปีเกือบ 90,000 ล้านแล้วก็ของไตรมาสแรกเนี่ยก็ 10,000 ล้านนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวครับพี่กิ๊กสำหรับ Fundamental ของ CPALL ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นบริษัทที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละบริษัทที่เราเข้ากันทุกวันอยู่แล้วนะ
ครับ
7-Eleven นะครับก็เรียกว่าดีต่อเนื่องนะครับก็เป็นธุรกิจค้าปลีกขนาดใหญ่ของเมืองไทยเนาะนะครับ
ครับ ครับผม เรามาต่อกันที่ 2M ครับ
เรตติ้งก็ดีด้วยของ A
Momentum ครับก็
มา
เราไม่ได้ดูกราฟนี้กันนานพี่กิ๊กก็ CPALL ครับ Bloomberg Default Probability ครับก็ติดดินเลยฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ใน1ปีเนี่ย 0.01% ถือว่าต่ำมากๆนะครับ
น้อยมากๆครับ
แล้วก็ตัว Altman Z Score นะครับตัวที่บ่งบอกว่าถ้าค่าเยอะเนี่ยแสดงว่าบริษัท Healthy นะครับโอกาสการผิดนัดชำระหรือการล้มละลายต่ำนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในโซนสีเขียวยิ่งตัวเลขเยอะๆยิ่งดีนะครับ CPALL ก็ถือว่าเขียวมากๆนะครับอยู่ในโซนที่เขียวมากๆก็ แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในมุมของธุรกิจในมุมของงบการเงินของ CPALL นะครับ
ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรายการชมรมหุ้นกู้นะครับ ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ ขอบคุณทุกๆยอดแชร์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับพวกเราที่ finnomena ครับ
เราทำรายการชมรมหุ้นกู้เพื่อให้ความรู้การวิเคราะห์วิธีการคัดเลือกหุ้นกู้เพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุน
ฝากติดตามพวกเราสองคนได้ในรายการชมรมหุ้นกู้ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา 1 ทุ่มตรง ที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ